ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณยายเค้กเนาะคุณยายเค้กนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นสาวลาวค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันสิเป็นจังใดเพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านไปรับชมรับฟังกับคุณยายเค้กนำกันเนาะค่ะเนาะตอนนี้จ่าป้อก็มาฮอดมาถึงคุณยายเค้กแล้วค่ะไปค่ะไปถามความฝันแล้วก็ตัวเลขกับคุณยายเค้กนำกันค่ะ
สวัสดีครับ คุณยายเค้กสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าหวัดดีจ้
ยาย
คุณยายสวัสดี
ค่ะสวัสดี
า
ค่ะ
ค่ะ
ฝันจังได๋ได้ไปเห็นสาวลาวสาวเลวคุณยาย
ยายนอนเนาะ
พี่น้องมีเป็นคนลาว
บ่มีกันยังว่าอันนอนรับไปเนาะเสือบไปรับไป
ครับ
แล้วไปฝันเห็นผู้สาวลาวสองคนเพิ่นตำเข่าตำเข่าหกมือ
ค่ะ
เพิ่นก็มาตำอยู่ห่มไม้เฮือนแม่ใหญ่นี่
อืม
ตำข้าวเปลือกคือสมัยพ่อแต่แม่เฮาตำข้าวกินน่ะนะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็ได้สากคู่ละอันสากยาวๆพี่คู่ละอันก็ตำไปตำไปบัดยายแล้วว่าโอ้สิไปไปตำข้าวซอยผู้สาวลาวสองคนก็น่าอย่ามันเมื่อยเพิ่นว่ะ
ค่ะ
คุณยายเค้กว่า
ยายเค้กนี่ว่า
อืม
ผู้สาวลาวนั่นก็คนงามคนในระหว่างสี่สิบกว่านี่
โอ้สาวแก่เลย
เพิ่นก็ม่วยผมเพิ่นขึ้นเพิ่นก็มีผ้าสบายเบียงพร้อม
ค่ะ
ทั้งสองคนเพิ่นก็ตำเขาจากคนละอันเพิ่นตำ
เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง
ที่ที่ยืนตำนี่สิได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นยืนตำจังซี่
อืม ค่ะ
ตำ
ยืนตำค่ะ
ผู้ขึ้นผู้ลงนะยืนตำ บัดนี้ยายยายว่าสิไปตำซอยเขานั่นกำลังสิลุกว่าสิไปหาสากตำซอยเขาบัดพ่อใหญ่นั่นก็อันนี้ก็หูเมื่อบัดนี้
อืม
อืมพ่อใหญ่ตีงก็หูเมื่อ
บ้านนี้คุณยายได้ลงไปบ้านเข้าเจ้าเพิ่นบ่ค่ะ
บ่บ่บ่ได้ลงไปเขามาพี่
เขาขึ้นมาเมืองไทยเฮา
เขาขึ้นมาเมืองไทยเฮาเขามาเฮือนแม่ใหญ่
ค่ะ
คุณยายเค้กรู้จักจั่งใดว่าเพิ่นเป็นคนลาว
ฮู้การแต่งตัวเพิ่น
โอ้เบิ่งในการลักษณะเพิ่นแต่งตัว
ลักษณะ ในจิตสำนึกของยายน่ะฝันนั่นเขาเป็นคนลาวแท้ๆ
เพราะว่าแต่งตัวนี่สิบ่คือคนไทย
บ่บ่คือคนไทย
ใส่สิ้นสิ้นนี้หยังเกาะ
เขาใส่สินตีนโยง
สิ้นกินโยง
สินตีนโยง เขาสิแต่งตัวเรียบร้อยกว่าไทยเฮานะ
ครับ
ค่ะ
เขาบ่ได้ไปเจอไปเจอน้องสาวลาวเนาะ
ค่ะ
คนไทยเฮาส่วนมากก็ใส่กางเกงเนาะส่วนหลายเนาะ
แม่น แม่นใส่กางเกงนะเขาก็ใส่กางเกง เขาใส่ผ้าถุงตีนกันๆนะ
อ๋อคน
ค่ะ
ที่ว่าแนวแตกต่างกันกับคนไทยถือว่าคุณยายเค้กรู้จักว่าเป็นคนลาว
แม่นแม่นแม่น แม่นรู้จักเลยว่าเป็นคนลาว
คนไทยก็สิ
แต่ว่าก็บ่แม่นพี่น้องเจ้าของ
บ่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 เป็นพี่น้อง
บ่เคยรู้จักหน้าเพิ่น
บ่เคยรู้จัก คนนั้นผู้สาวนั้นผู้สาวแก่นั้นมีแต่คนอวบๆนะคนใหญ่ๆอวบ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสิแปลเป็นเลขนั่น สากสองอันนี่มันเป็นหนึ่งไหน
หนึ่งหนึ่งสองอันก็สิเป็นหนึ่งหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แม่นตัว
ตัว
สากสองอันเป็นหนึ่ง
เพราะว่ายาว
บ้านนี้ผู้
หนึ่งเนาะ
เนาะ
สาวนั่นสาวสาวนั่นในวัยสี่สิบนั่นมันสิเป็นสี่ไดมันอาจจะเป็นเลขหามก็ได้
หนึ่งสี่หนึ่งจังซี่บ่ครับ
แม่นถ้าเลขสามโตวมันสิหนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
ถ้าเฮาตัดเลนก็สี่สี่หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
บานิสากมันโอ้อันโคกมันม่นๆเนาะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ
มันอาจจะเป็นสี่ศูนย์
อืม
สี่ศูนย์สี่จังสี่นะ
สี่ศูนย์สี่
ถ้าถ้าให้ยายแปลได้นี่
ค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่ง
แมน
สี่ศูนย์สี่
แมนนะคะถ้าเฮาตัดเลนสองตัวกับสี่สี่กับหนึ่งหนึ่งจังสี่นะเพราะว่าผู้สาวมันสองคนนะถ้ายายแปลได้ยายสิแปลไปจังสี่
อื ม คุณยายเคแปลสิแปลในลักษณะนี้
ค่ะ
แมน
เป็นเลขหาบเลขหาม
มันเป็นเลขหามนะเพราะว่าผู้หญิงน่ะมันเป็นสี่เนาะ
ค่ะ
มันมันก็แม่นอยู่ดอกครับผมไม่ยิ่งนี่ก็น้ำสี่อยู่แล้ว
แม่นแม่หญิงมันน้ำสี่แต่ว่ายายนั่นสิไปตำแต่ว่ายายบ่ได้ไปนะมันมันหูเมื่อก่อน
ค่ะ
ก็
หนึ่งสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์สี่
ก็ แม่นถ้าเฮาสิตัดหมุนเล่นเนี่ยหันเฮาก็หนึ่งหนึ่งสี่สี่ไปจังซี่นะ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ประมาณนี้บ่ครับผม
แม่น
แม่นตัวเนาะ
แม่น
หนึ่งหนึ่งสี่สี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ว่าเลขมันมีหนึ่งสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์สี่
แม่นยายก็อันแนวทางยายก็ให้ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
ก็ยังไข่อยู่แปลให้อยู่เนาะ
ก็
ค่ะ
ก็ก็แปลไปจังซี่ล่ะแปลตาม
ค่ะ
ยายฝันนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณยายนี่บ่เคยฝันเห็นผู้สาวลาวจักเทื่อแม่นบ่คะ
บ่บ่ตะกี้เห็นบ่เฮาฝันเห็นคนลาวเห็นบ่ฝันเห็นผู้
ค่ะ
อืม
สาวลาวเด็กน้อยผู้สาวน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ายายไปประเทศเขาหวดตะกี้นั่น
อ๋อ
ไปประเทศเขายืนอยู่เทิงปลายเขาพู้นเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ค่ะ
อันผู้สาวลาวเด็กน้อยน่ะมันสิยืนอยู่เทิงยายอยู่ลุ่ม
อืม
ยายก็แปลให้ว่าเด็กน้อยน่ะประมาณสิบสี่ปีมันก็ออกสิบสี่อีหลี
แต่ปกติแล้วคุณยายเคยฝันเห็นสาวลาวเนาะ
เคยฝันเห็นเทื่อหนึ่งเห็นบ่มันออกสิบสี่
อ๋อค่ะ
ในจิตนี่ว่าสิบสี่ปีก็ออกสิบสี่นี่ในจิตว่าสี่สิบปีบ่
แม่น นี่เนี่ยสี่สิบปีนี่สองคนนี่อยู่ในวัยสี่สิบปี
ในจิต ในจิตใจกับฝันคือเก่าว่า
ฝันคือเก่า
ว่าสี่สิบปีค่ะ
ฝันแล้วมันหูเมือนมันก็จือได้ปั๊บเลยนะ
จิต จิตสำนึกเว้าง่ายๆคุณยายเพิ่นมักสิมี
อืม
อืม
จิตสำนึกในใจ
ค่ะ ค่ะ
ว่าสี่สิบปีจั่งซี้
น่านบอกคุณยายที่เคยฝันเห็นสาวลาวตอนนั้น
อู้โดนแล้วนี่กำลังมาฝันอีกนี่
ปีกายเนาะ
อืมเทื่อที่สองเนาะยายเนาะค่ะ
ฝันจะไปกายพุ่น
ครั้งนี้ครั้งที่สอง
นี่กำลังมาฝันอีกปีนี่
ค่ะ
คันในจิตใจคิดว่าสี่สิบปีนี่แม่นเลยล่ะ เพราะว่าเพิ่นเคย
เพราะว่า
แม่นบ่จ่าป้อ
เคยแบบ
มันอันผู้สาวสองคนมันสิอยู่ในวัยสี่สิบปี
ครับ
คนอวบเขาอวบใหญ่ทั้งสองคน
อืม
ระหว่างหนึ่งสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์สี่นี่คุณยายเค้กมักเลขชุดใดหลายกว่ากันครับ
ยายหมอก็ให้ยายมักกันยายสิมักเลขหามหนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ หนึ่งสี่หนึ่ง
ครับยายตัดหมุนเลนนั่นยายสิเล่นเลขสี่สี่หนึ่งหนึ่งจังซี่นะก็สิซื้อกันไว้ศูนย์สี่สี่ศูนย์จังซี่นะ
สี่ สี่สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์
แม่น
ก็แม่นอยู่หรอกครับผมท่านผู้ชมเนาะเลขหามเลข
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะหนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สี่สี่หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันของคุณยายเค้กที่ฝันเห็นสาวลาวค่ะสาวลาวนี่อายุประมาณสี่สิบปีคุณยายเค้กเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีตัวเลขให้ค่ะหนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สี่สี่หนึ่งหนึ่งเนาะฝันเห็นสาวลาวตำเข่าค่ะท่านผู้ชมตีเป็นตัวเลขให้เรียบร้อยแล้วจังไดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะเป็นนวดสีเพิงน่องสร้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเพิงน่องสร้างและกาเส้นผมแม่ธรณีให้ฟังเนี่ยค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็คิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนช้างอ่าหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้งผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงช้างอยู่ศรีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางอ่าถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังเอ่อให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุอ่า
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ